สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งครับกับ บีบีบารมีพ่อคูณนะครับ by หรั่งขามสอนะครับ วันนี้ เรามีนะครับ เหรียญหยดน้ำเลื่อนสมณศักดิ์รุ่นแรกปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับ เป็นเหรียญแจกนะครับ เหรียญแจกในพิธีนะครับ เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ หลวงพ่อคูณปลุกเสกณวัดบ้านไร่นะครับ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับ เป็นเหรียญยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ของหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับ เหรียญเสมานี้ราคาหลักพันหลัก พันต้นๆไปแล้วนะครับ หลักสองสามพันไปแล้วนะครับนะ แต่เหรียญหยดน้ำยังอยู่ที่หลักร้อยอยู่นะครับนะ เหรียญหยดน้ำ เอ่อ เหรียญรุ่นนี้มีทั้งหมดนะครับ จัดสร้างทั้งหมด สามพัน เหรียญนะครับ เหรียญหยดพิมพ์หยดน้ำนี้เป็นเหรียญแจกในพิธีนะครับ จัดสร้าง สามพัน เหรียญนะครับ มีสองบล็อกนะครับ เป็นบล็อกวงเดือนกับบล็อกธรรมดานะครับนะ บล็อกวงเดือนกับบล็อกธรรมดานะครับ ดูแตกต่างกันตรงนี้นะครับนะ ดูแตกต่างกันตรงนี้นะครับ บริเวณนี้นะครับ เหรียญนี้เขาเรียกว่าบล็อกวงเดือนนะครับ บล็อกวงเดือนจะมีวงเดือนบริเวณศีรษะหลวงพ่อคูณนะครับ จะมีวงเดือนขึ้นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่คือบล็อกวงเดือนเป็นบล็อกนิยมสุดนะครับ เป็นบล็อกนิยมสุดของรุ่นนะครับ นี่ครับผม วันนี้เราจะมาชี้จุด จุด เช่าหาจุดศึกษากันนะครับ ว่าก่อนเช่าหานี้เราควรดูจุดไหนนะครับ พากันไปดูกันชัดๆกันเลยครับวันนี้นะครับนะ โอเคไปเริ่มกันเลยนะครับ อันดับที่หนึ่งนะครับ อันดับที่หนึ่งให้ดูที่ใบหน้าหลวงพ่อนะครับ ใบหน้าของหลวงพ่อนะครับ ดวงตาหลวงพ่อ ปากหลวงพ่อจะคมชัดชัดเจนนะครับ ริ้วผมหลวงพ่อจะชัดเจน หน้าผากจะชัดเจนนะครับ ไม่เบลอนะครับ นี่นะครับ เส้นหน้าผากชัดเจนนะครับ เส้นเกศาหลวงพ่อชัดเจนนะครับเนี่ย นี่นะครับ อ่า โอเค แบบนี้นะครับ มีเมตตาชัดเจนนะครับ ต้องมีเมตตานะครับนะ โอเค อันดับที่สองครับ อันดับที่สองให้ดูที่พื้นเหรียญนะครับ พื้นเหรียญทั้งหน้าและหลังต้องเรียบตึงนะครับ ต้องเรียบตึงนะครับ คือเหรียญปั๊มตัดแบบนี้นะครับ เหรียญจะเรียบตึงไม่หดไม่หย่อนนะครับนะ นี่นะครับ เรียบตึงไม่หดไม่หย่อนนะครับ จะมีแค่บริเวณวงเดือนเท่านั้นนะครับ ที่ย่นๆแบบนี้นะครับนะ เป็นบล็อกของเขานะครับนะ เป็นบล็อกนิยมนะครับ นอกนั้นจะเรียบตึงหมดเลยนะครับนะ ทั้งพื้นเหรียญหน้าหลังนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ต้องเรียบตึงนะครับ ตามซอกนะครับ ตามซอกแบบนี้นะครับนี่ฮะ จะเรียบตึงนะครับ ไม่เป็นคลื่นนะครับ ไม่เป็นคลื่น ไม่เป็นผดนะครับ จะเรียบตึงทั้งทั่วเหรียญนะครับนะ โอเค อันดับที่สามครับ อันดับที่สามให้ดูที่ซอกแขนหลวงพ่อ ซอกแขนขวาหลวงพ่อนะครับ จะมีเส้นทะแยง แบบนี้นะครับ เป็นเส้นสายฝนนะครับนะ ทะแยงตามที่ผมชี้นะครับ นี่ฮะ ทะแยงลงมาแบบนี้นะครับ ไปดูกันเลย นี่นะครับนะ นี่ฮะ เห็นไหมฮะ นี่นะครับ ตรงข้อศอกหลวงพ่อนี่ฮะ นี่ฮะ โอเค ชัดเจนนะครับ นี่ฮะ ชัดเจนนะครับ นี่ฮะ โอเค อันดับที่สี่ครับ อันดับที่สี่ให้ดูที่ริ้วจีวรด้านซ้ายหลวงพ่อนะครับ ริ้วจีวรด้านซ้ายหลวงพ่อนะครับ ที่ผมชี้นี้นะครับ นี่ฮะ บริเวณนี้ครับ จะมีเส้นขนแมวนะครับ เส้นขนแมวนะครับ ปาดลงมาแบบนี้นะครับ นี่ฮะ เต็มไปหมดเลยนะครับนะ เส้นขนแมวปาดลงมาแบบนี้นะครับ บริเวณตรงนี้นะครับนะ นี่ฮะ ไปดูนะครับ เป็นแบบไหนชัดเจนนะ นี่นะครับนะ จะมีเส้นขนแมวนะครับ ผมส่องไม่ชัด นี่นะครับ นี่ฮะ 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 จะมีเป็นขีดขีดขีดลงมาเลยนะครับนะฮะ ชัดไหมเนี่ย เห็นไหมเอ่ย นี่นะครับนะ ผมก็อยากให้ชัดเจนนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะ จะเห็นลางๆนะครับนะ <coughs> ไฟนี้แจ้งสว่างเกินไปนะครับ ทำให้ไม่ค่อยเห็นนะครับนะ นี่สองฝั่งนี้ชัดอยู่ นี่ครับ นี่ฮะ จะมีเป็นเส้นขนแมวแบบนี้นะครับนะฮะ นี่นะครับ ชัดเจนนะครับนะ นี่นะครับ โอเค อันดับที่ห้านะครับ อันดับที่ห้าให้ไปด้านหลังนะครับ จำให้ชัดเจนนะครับจะเหรียญรุ่นนี้ ดูจะจุดจุดตรงนี้เป็นจุดจ่ายตังค์ได้เลยนะครับนะนี่ฮะ ไม่สุดนี่ครับ บริเวณห่วงตรงนี้จะใหญ่และกลมสวยงามนะครับ ใหญ่และกลมสวยงามพื้นเหรียญจะเรียบตึงนะครับ พื้นเหรียญจะเรียบตึงนะครับ ไม่ไม่เป็นขยักไม่เป็นขย่อนนะครับ และรูเจาะจะกลมสวยงามนะครับ แบบนี้เลยนะครับนะ แบบนี้เลยนะครับถ้ามีแบบ เละๆนะครับและไม่กลมไม่สวยนะครับนั่นเก๊นะครับนะ พระเก๊เยอะมากนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับ เนี่ยฮะ หูบริเวณหูด้านหลังจะเรียบตึงนะครับ เรียบตึงชัดเจนนะครับนี่ฮะ รูเจาะกลมสวยนะครับ นี่โอเค ครับผม เหรียญรุ่นนี้ดูไม่ยากครับผมดูไม่ยากครับ พระเก๊ยังทำไม่เหมือนเท่าไหร่นะครับ นี่ครับขอบตัดก็จะเป็นสองขยัก ปกตินะครับนะ สองขยักแบบนี้นะครับ นี่นะครับนะสองขยักแบบนี้นะครับ ตัดครึ่งแล้วฉีกนะครับนะปกตินะครับ ดูเป็นสองขยักเข้าไว้นะครับพระเก๊ก็ทำได้ครับแต่ต้องดูโดยรวมนะครับดูโดยรวมที่ผมเอ่อที่ผมบอกไปนะครับ บล็อกธรรมดาก็จะดูเหมือนกันนะครับ บล็อกวงเดือนกับบล็อกธรรมดาต่างกันแค่ตรงนี้เท่านั้นนะครับบล็อกธรรมดาจะไม่มีวงเดือนตรงนี้นะครับ แต่บล็อกทองไอ้บล็อกวงเดือนจะมี บริเวณตรงนี้ครับแตกต่างแค่ตรงนั้นครับ นอกนั้นเหมือนกันหมดทุกอย่างนะครับนะ โอเค จบกันไปนะครับ โอ้ย จบกันไปนะครับกับเหรียญ เลื่อนสมณศักดิ์พิมพ์หยดน้ำนะครับรุ่นแรกหลวงพ่อคูณปริสุทโธปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับนะ โอเค ดูคลิปนี้แล้วก็ เดินสนามได้ทันทีเลยนะครับ ไม่ยากครับเหรียญรุ่นนี้ แล้วก็สร้างน้อยด้วยนะครับนะน่าเก็บนะครับ โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับช่อง บี บี บารมีพ่อคูณ by หรั่งขามสอด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ชมคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับนะขอบคุณครับ